มาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเอาชีวิตรอดแล้วก็กับเพื่อนใหม่ของผมนะครับผมน้องน้ำหวานนะครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาถึงจุดที่เราจะเข้ามาเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาสร้างบ้านต้นไม้นะครับผม โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยน้องน้ำหวาน มาลองกินดูอืมทำไมเต็มปากเลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็
น้ำหวานค่ะ
มาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเอาชีวิตรอดแล้วก็กับเพื่อนใหม่ของผมนะครับผมน้องน้ำหวานนะครับผมนั่นแหละครับผมโอเคก็เอาจริงๆก็เป็นเพื่อนกับแฟนพี่เนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับทุกคนโอเคโอเคน้องน้ำหวานเคยแบบเข้ามาสร้างที่พักเอาชีวิตรอดอะไรหรือยัง
<chuckles> ไม่
โอเคทุกคนมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะพาเพื่อนๆเข้าป่าลึกเลยนะครับผมแล้วก็ไปเอาชีวิตรอดกันครับผมคือน้องน้ำหวานก็ปกติก็อยู่ในป่าในเขาอยู่แล้วครับผมคือแบบเขาแบบค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปกันครับผมไป
<chuckles> ค่ะ ไปเลยค่ะ
ได้ไหม <laughs> มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็เดินทางมาสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถึงจุดที่แบบเราเคยแบบมาแข่งสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกับแฟนนะแต่รอบนี้เราจะพาแบบน้องน้ำหวานนะครับผมคือเข้าไปเอาชีวิตรอดแบบในป่าที่ลึกกว่านี้นะเหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยจริงทุกคนแต่นั่นแหละครับผมอันนี้ก็คือแบบที่พักอันเก่าของเราที่แบบเราคือแบบมาแข่งสร้างบ้านเอาไว้นะโอเคเดี๋ยวเราแบบเดินทางกันต่อครับทุกคนไป
<chuckles>
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาถึงจุดที่เราจะเข้ามาเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาสร้างบ้านต้นไม้นะครับผมหรือว่าบ้านไม้ไผ่นะครับผมนั่นแหละเราจะสร้างสักสองชั้นนะชั้นล่างเราจะแบบเอาไว้ให้แบบมันโล่งๆเลยเนาะ
ค่ะ เออเออโล่งๆเลยค่ะ
โอเคไหมตื่นเต้นไหมน้องน้ำหวาน
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยก็จะได้ มาทำกับพี่ My Mesuan
ใช่แล้วปกติแต่ปกติน้องน้ำหวานก็อยู่ป่าอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะสร้างบ้านได้สวยแล้วก็เจ๋งแค่ไหนมาเดี๋ยวเรามากันเลย ว่าจะเลย จะหลับใจคิดซะ โอเค ลงลงเดินไปก่อนเลย เดินไปก่อนเลย
ว่าก็
อืม ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ให้พี่ My Mesuan ก็สะอาดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปไอ้ตัด
ตามไม้ไผ่ครับ
ตัดไม้ไผ่มาสร้างบ้านนะคะ
ค่ะ ครับ
ไปค่ะ <laughs>
อ่ะขึ้นดีๆครับโอ้โห
ว้าว ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือตัวท่านนะคะมันจะอยู่ที่ชื้นหรือว่าหน้าฝนนะคะมันสามารถดูดเลือดผู้อื่นได้จนอาจจะเป็นลมนะคะเราต้องกำจัดออกค่ะ โอ้ยเลย
อันนี้นี่บางทีที่ถ้าเขา <laughs> ถ้าคนเจอนี่มาจะกลัวได้นะครับ Oh my god
เออ
อ่า
เว้ยอันนี้เราก็จะตัดไม้ไผ่อันใหญ่ๆหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้มันมั่นคงค่ะ โอ้ย ค่ะตอนนี้เราก็ตัดไม้ไผ่ไว้ได้แล้วนะคะเยอะมากเลย
นี่ตัดตัดตรงนี้เลยครับน้องน้ำหวานนั่นแหละตัดเลย โอเคทุกคนคือแบบน้องน้ำหวานคือแบบค่อนข้างที่จะอยู่แบบบนเขาบนดอยอยู่แล้วนะครับผมคือแบบตัดไม้ไผ่เก่งกว่าผมครับไม่อยากจะบอก มาเดี๋ยวพี่ช่วยตัดมาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ตัดไม้ไผ่อะไรไว้แบบจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมนี่นะเดี๋ยวคือเราจะสร้างเป็นบ้านสามเหลี่ยมสองชั้นนะครับผมนะน้องน้ำหวานเนาะอ้าวแล้วคุณตมไปไหนแล้วครับ
ค่ะ อยู่นั่นค่ะ <laughs>
คุณตมแอบหลับแล้วครับทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสร้างบ้านสามเหลี่ยมสองชั้นนะครับผมนั่นแหละเพื่อแบบให้แบบมันอยู่ขึ้นแบบเผื่อเวลาน้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างงี้มันก็จะแบบไม่ถึงชั้นที่สองเนาะ
ใช่
นั่นแหละโอเคมาเดี๋ยวขอตัดไม้ไผ่อะไรเพิ่มครับผม
นะ คุณนั่นลูกตัวก็
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้แบบทำบ้านที่เรามาสร้างริมหน้าไม่ใช่ริมหน้าผาผม นั่นแหละกลางแม่น้ำนะครับทุกคนนี่นะครับผมแม่น้ำนะโอเค น้องน้ำหวานเป็นยังไงบ้างครับผมเหนื่อยนิดหน่อย
สนุกมากเลยค่ะก็เหนื่อยนิดนึงเลยแต่
โอเคทุกคนใช่สนุกเนาะ
ใช่สนุกมาก
นั่นแหละเพื่อนๆสนุกกับเราไหมครับผมถ้าสนุกก็ลอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์ก็ได้ ใช่แล้วผมถ้าถ้าเกิดเขาไม่กดล่ะไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะก็ก็ฝากติดตามให้กับพวกเราด้วย
แค่เราทำให้ นั่นแหละครับทุกคนโอเค นี่แหละตอนนี้นะครับผมคือโครงสร้างบ้านของเราอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาใบมุ้งหลังคานะครับทุกคนเพื่อแบบมาทำเพราะว่าถ้าเกิดแบบช่วงนี้มันเป็นฤดูหน้าฝนนะครับผมนั่นแหละ
เฉพาะฤดูหน้าฝนนะ
ใช่เลยครับผม โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาใบจักหรือว่าใบอะไรที่แบบมันพอที่จะคุมได้แล้วก็ฝนไม่เปียกเราเนาะ
ไปหาเก็บ ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปหากันทุกคน
ไปเลย
ไป ไปไหม ไป มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราได้แบบมาหาต้นหมากป่านะครับผมเพราะว่าใบมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบว่า ใบที่เราจะทำดีมากที่สุดแล้วนะครับผมนี่คือแบบ เป็นใบแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวคุณตอมอก็จะขึ้นไปนะครับผมมาโอเคทุกคนอันนี้นะครับผมคือห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมอันนี้คือแบบน้องตอมอปกติอยู่บ้านคือแบบจะขึ้นแบบต้นมะม่วงมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งแบบแต่ต้นแบบต้นหมากอะไรอย่างงี้นะผมซึ่งแบบเด็กแบบในเมืองอาจจะแบบเออ เด็กในเมืองอาจจะแบบไม่ไม่เคยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูว่าแบบอะไรยังไงนี่นู่นนั่นนะผมว่าแบบให้เด็กขึ้นทำไมอะไรยังไงนี่นู่นนั่นคือแบบสำหรับต้นหมากอันนี้นะผมมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะนี่แหละครับผมอันนี้คือคุณตมขึ้นปกติเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบจะได้ใบมันแล้วนะทุกคนโอเค ค่อยๆขึ้นครับคุณตมนี่ทุกคน เดี๋ยวเราตัดลงมาเลยนะครับผมนี่พวกแบบใบพวกนี้นะห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมอันนี้สำหรับแบบคนที่แบบขึ้นบ่อยขึ้นชินแล้วนะทุกคนแล้วก็คือมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะผมสำหรับคนที่แบบไม่เคยหรือว่าอะไรนี่นู่นนั่นนะอันนี้ก็แบบให้ได้ดูนะครับผมว่าแบบเด็กบนเขาบนดอยคือแบบเขาจะแบบเก่งเรื่องแบบขึ้นต้นมุงต้นไม้อะไรเงี้ยนะแต่สำหรับคนในเมืองก็เก่งนะครับผมแต่นี่คือแบบน้องเขาแบบค่อนข้างได้จะชินนะครับผม เหรอ นี่วิธีลงก็จะลุ่นลงอย่างนี้นะทุกคนว้าว คุณตมเป็นยังไงบ้างครับผมเวลาอยู่ข้างบน
เซลครับ
เสียวแต่ก็ชินแล้วเนาะขึ้นต้นมะพร้าวอะไรพวกนั้นนะทุกคน
ต้นมะพร้าวนี่มัน
มันอะไรครับ
มันไม่ยากครับแต่อันนี้มันยากกว่า
อ๋ออันนี้มันยากกว่านะครับผมนี่ทุกคนต้นมันก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะแบบตัดใบจากหรือว่าใบอันนี้นะครับผมใบต้นหมากอันนี้ให้เยอะๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำมุ้งหลังคาครับผม มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้นี่อันนี้นะครับผมหลังคาที่เออครับ หลังคาที่เราจะทำก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็สวยเจ๋งดีเนาะน้องน้ำหวานเนาะ
ใช่สวยมาก
อันนี้คือแบบในนี้คือแบบนอนสองสามคนคือสบายนะครับทุกคนคือสบายเลยแล้วก็แบบ
สบายมาก นอนได้หลายคนด้วย
ใช่ครับผมหลายปีไหมครับ
หลายปีเลยแหละถ้ารักษาไว้ดีๆนะ
นั่นแหละ ใช่เลยครับทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมบ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเลยครับผมโอ้ โอ้ทุกคนคือแบบมันก็ประมาณนี้นะซึ่งแบบวันนี้เราก็ได้ทำทั้งวันนะครับผมนี่มีน้องน้ำหวานช่วยเราทำด้วยนะผม
เสร็จแล้วค่ะ
เจ๋ง เจ๋งสุดยอดเนาะ
สุดยอดมาก
โอ้อันนี้คือทุกคนมันก็แบบกันแดดกันฝนได้ในระดับหนึ่งนะอาจจะแบบไม่ได้การแบบอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองขึ้นมาดูนะครับทุกคนอือหือมาเข้ามาดูใกล้ๆครับทุกคน
อืม
โอ้โอ้เจ๋งนะ
สุดยอดมากคง
อันนี้ สุดยอดมั่นคงมั่นคงดีดูลองลองขยับขยับ
<laughs>
อ่า โอเคตอนนี้คือเราก็เริ่มหิวอะไรแล้วเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจะต้องไปหาทำอาหารนะครับผมซึ่งวันนี้เราน่าจะแบบไม่ทันหาอาหารเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มี อี พี สองหรือว่าอะไรยังไงกับน้องน้ำหวานอะไรยังไงนะผมเข้ามาเอาชีวิตรอดอะไรยังไงก็ไลค์แชร์คอมเมนต์ว่าอยากให้เราถ่ายคลิปทำอะไรยังไงเนาะแต่นี่เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลยคือเราต้องขึ้นไปตัดไม้ไผ่ด้านบนนะ
ค่ะก็ ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ถ้าอยากดูพวกเราก็สามารถกดติดตามแล้วก็จะได้ดูพวกเราอีกนะคะ
นั่นแหละโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปหาติดไฟกันก่อนนะครับผมไป
ค่ะไป
มา มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาต้มน้ำแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็นี่นะครับผมจะมาต้มมาม่ากินนะซึ่งแบบตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกมืดแล้วนะครับผมโอเคก็นั่นแหละครับผมตอนนี้น้องน้ำหวานหิวหรือยังครับ
ก็หิวพอสมควรแล้วค่ะ
หิวพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วน้องตอมอล่ะครับโอเคครับออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับยังไม่ต้องกินครับ
<laughs> เออ
โอเคทุกคนก็นั่นแหละนะครับผมตอนนี้
นะคะ
เราก็มีถ้วยอะไรแล้วเนาะอ่ะนี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มีเขาเรียกว่าถ้วยไม้ไผ่หรือว่าช้อนครับ
ถ้วยค่ะถ้วยมะไผ่ค่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม้ไผ่ถ้วยเหรอ
ครับนั่นแหละครับผมโอเค มันไม่ได้เรียกว่าช้อนแล้วครับ
ไม่เรียกช้อนค่ะ
โอเคทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเราแบบจะรอต้มไม้ไผ่ให้เดือดๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทมาม่าใส่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะมาม่ากันครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวขอแกะมาม่ากันครับผมนี่ทุกคน
เอ้ยกระพายยี่ห้อ
โอเคมาเดี๋ยวเราหักมาม่าลงมามันมันต้องหักครับผมเพราะมันจะไม่พอดีเนาะ นี่หักลงมาให้พอดีโอ้สองห่อพอดีเลยเนาะน้องน้ำหวานเนาะ
อืม
นี่ประมาณนี้ โอ้ my god โอ้ my god
<laughs>
นี่มันมีเครื่องปรุงอันหนึ่งนะครับผมที่เราต้องใส่ก่อนคืออันนี้คือกุ้งแห้งนะครับผมนี่เราต้องใส่กุ้งแห้งไปก่อนครับทุกคนเพื่อแบบกุ้งมันแห้งก่อนนี่เทลงมาเลยครับผม
ครับผม
พอต่อมาพอก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอให้ไม้ไผ่เดือดๆก่อนนะครับผมมาเนาะ
พี่พี่จะต้มน้ำไผ่ไม้ไผ่เดือดๆหรือว่าต้มน้ำเดือดๆ
นั่นแหละต้นไม้ไผ่น้ำน้ำน้ำด้วยไม้ไผ่ด้วย มันเดือดพร้อมกันใช่ไหม
ฮะ
น้ำกับไม้ไผ่มันจะเดือดพร้อมกันใช่ไหม
ก็ไม่นะไม้ไผ่มันจะไหม้ <laughs> ไม่ก็
มอสรุปว่าไม้ไผ่จะเดือดหรือจะไม่
ไม่ครับ
โอเคครับผมนั่นแหละมามาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมน้ำก็ได้เดือดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราขอเทน้ำลงมาเลยครับผม อือหือ
โอ้โห my god ดูมือ
ว้าว
ว้าวว้าว
น้ำพอดีเลยครับผมเดี๋ยวก่อนด้วย
บาตาบลอด
โอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะขอให้มันเดือดๆสักแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราจะรอให้มันสุกครับผมมา มาโอเคทุกคนนี่นะครับผมตอนนี้เราแบบได้เทมังม่าลงมาแล้วนะครับผมมาเทเลยครับน้องน้ำหวานครับ นี่โอ้เครื่องปรุงน่าจะอร่อยเนาะ
อร่อยมากค่ะ
อือหือมามามาโอเค
อืม
เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยอือหือ
นั่นมาลาชีมากละ
อืม พี่อิ่ม
อดใจไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมพระอาทิตย์ก็เริ่มตกมืดแล้วนะครับผมอันนี้ปกติน้องน้ำหวานกินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
โอเคครับผม
ปกติแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวเรามา อาล่ะ <laughs> โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยน้องน้ำหวาน
อืม
มาลองกินดูอืมทำไมเต็มปากเลยครับ ว้าวเป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
สุดยอดมากเลยค่ะ
มาเดี๋ยวผมขอกินด้วยนะทุกคน คือตอนนี้ถามว่าหิวไหมก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ นี่นะทุกคนโอเคดูดูดู อืม มา กิน กินกิน อ่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
พี่จิรายุกิครับ
อ่า มาน้องน้ำมันลองกินดูครับผม นี่นะทุกคน อืม อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง อืม
ไม่หิวเลยค่ะ <laughs>
โอเคทุกคนคือถ้าเกิดแบบเราไม่ได้เอามาม่ามานะเราอาจจะแบบ หิวมากเลยนะเพราะว่าเราอาจจะหาอาหารไม่ทันนะเพราะว่าวันนี้เราเสียพลังงานมากก็เป็นการสร้างที่พักอะไรเนาะนั่นแหละโอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ไลค์ใจเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยเนาะแล้วถ้าเกิดใครชอบใจที่แบบถ่ายคลิปกับน้องน้ำหวานอะไรยังไงอยากให้ถ่ายคลิปอะไรกันอีกก็ไลค์แชร์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าวกินต่อครับผมอร่อยมาก